สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สวัสดีครับทุกทุกท่าน ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมายัง บ้านแห่งเก่าที่เก่าที่เดิมเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปไหนแล้ว ชาตินี้ ชาตินี้ทั้งชาติ เดี๋ยวเขาไม่คุยกับเราเราก็ไม่คุยกับเขา นี่นะครับ พื้นที่ว่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรั้วนะครับรั้ว คอนกรีตเสร็จแล้วนะครับเหลืออีก เห็นแต่เสาทรงลงสร้างล่างนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่ช่วงเสา ก็ ไม่ได้ถ่ายนะครับ ร้อนตับแลบเลย ถ่ายตัดถ่ายตัดถ่ายตัดเครื่องจะน็อกเอา ก็ทาสีนะครับ ทาสี เหล็ก นะครับ เป็นเหล็ก นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับ ส่วน เหล็ก สามหุ่นตัวนี้ก็ ซื้อมาไว้ทำ เทลีนนะครับ ฐาน เสาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นี่ก็คือกองไม้ แผ่นนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ สั่งมาแล้ว ขั้นต้นก็600กว่าแผ่น นะครับ ก็มาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่บ้านหลังนี้แหละครับไม่ได้ไปไหน นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นรั้วทึบนะครับรั้วทึบ2ชั้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่อง ทิ้งช่องไว้นะครับ นี่ก็ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ก็เป็นช่องนะครับช่องหนึ่งก็จะ ตกอยู่ประมาณ2 เมตร 40 เซนนะครับ เราจะไปดูขั้นตอน เหล็กตัวนี้เอามาทำอะไร นี่นะครับ หลังจากทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ นี่ครับ ก็จะมีเหล็กฉากนะครับ แล้วก็ เจาะ ขันฟุกลงไปนะครับอัดฟุกลงไปนะครับ เป็นที่รับ นะครับด้านบนก็จะเป็น เหล็กสามหุน แล้วก็ฟุก นะครับ เพราะว่าฟุกจะหมดเราก็เลยใช้สามหุนไปเลย จากพื้นขึ้นมาก็ประมาณ25เซน นะครับ ความห่างของช่องก็คือ50เซน ด้านบนก็25เซนนะครับ ตอนนี้ก็ ทำเป็นไกด์งานก่อนนะครับ จะใช้วิธีง่ายๆนะครับ เป็นไกด์งาน แล้วก็ ให้เจ้าของบ้านมาตรวจดู ว่าแบบนี้ตกลงโอเคไหม ถ้าโอเคก็ ทำการยิงแผ่นเลยนะครับ เราก็หันมาทางนี้ก็เจอคนนี้อีกแล้วครับ ไม่รู้เขาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอะไรนักหนา ท่านไปทำอะไรหรือ ดื่มน้ำเหรอร้อนไหม พอสมควร ท่านไม่กลัวฮีสโตรกเหรอ ไม่กลัว โอ้ ท่านต้องมีน้ำเย็นตลอดเลยใช่ไหม อ๋อ คอแห้งเลยใช่ไหม โอ้ท่านกำลังทำอะไรหรือนี่ เจาะรูอ๋อ นะครับ <coughs> พี่หมอของเราก็กำลัง เนี่ยตัดเหล็กฉาก นิ้วหนึ่งใช่ไหม นิ้วหนึ่งแล้วก็เจาะนะครับ คนเดียวใช้อุปกรณ์เต็มเลยนะครับ เมื่อไหร่อะไรกันไม่รู้อะไรกันนักกันหนา โอ้ท่านมีเสือด้วยเหรอ เสือขบเหล็ก
ใช่
มันขบจริงๆเหรอ
โอ้แน่นลึกเลย
ไม่กัดนะ
กัดเหล็กอย่างเดียว
กัดเหล็กอย่างเดียวใช่ไหม นี่ก็เป็นไกด์งานนะพี่หมอนะ ต้องตรวจซะก่อนผ่านหรือไม่ผ่านนะ ถ้าไม่ผ่านเขาคงไม่จ้างเราหรอกนะ ท่านคิดไหม ท่านว่าไหม อะไรนะ เห็นด้วยใช่ไหม นะครับ นี่ก็คือรายละเอียดงานนะครับ ส่วนด้านนี้ก็ได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ มาถึงนี้ ต้องเจาะฟุกซะก่อนนะครับ ท่านเจาะผมว่าท่านเจาะ3 วันก็ไม่หมดนะ ใช่ไหม ช่องหนึ่งมันก็4 ตัวใช่ไหม4 ตัว หนาเอาการอยู่นะเหล็กนะ ก็เพื่อความแข็งแรงนะครับนะ เพราะว่าไม้ระแนง น้ำหนักจะเยอะ มันก็มีหลายรูปแบบนะครับเดี๋ยวนี้จะเป็น ลูซิงก็มีใช่ไหม เป็นบางคนก็ เหล็กเลยใช่ไหม แต่เราใช้ไม้ระแนงนะครับตรงนี้ นะครับ ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูนะครับ พี่น้อง FC เพราะว่า เข้ามาทำงาน ช่วงแรกก็จะทำเป็นไกด์งานก่อน เราจะใช้เหล็กนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่ง บางคนก็นิ้วคูณนิ้วบางคนก็นิ้วคูณ2นะครับไม่ แต่ละช่างมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับเอาตามที่ถนัดตามที่สบายใจ นะครับมาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูในชมนะครับ เข้ามาทำงานวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านทำอะไรพงกพงก พักผ่อนนะ ท่านคงเหนื่อยนะ สงสัยจะเหนื่อย